สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไทยนิยมความสวยแม่สวยสกลนครค่ะ โอ้โหวันนี้ก็4 ทุ่มแล้วจะ4 ทุ่มแล้ว22 4 ทุ่มพอดีเป๊ะเลยค่ะ คุณแม่ก็ยังไม่ได้ มีทีท่าว่าจะได้กลับบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ ก็จะแพ็คของไปสักนิดนึง ทั้งทำข้าวต้มให้ The Dog นะ แล้วคุณพ่อก็นอนแล้วอยู่กันสองตายายคุณพ่อท่านล้ามาก วันนี้น้องเกมพารวยเขามาเอาตังค์นะ มาเก็บตังค์มาเก็บตังค์ มาเก็บตังค์ที่เอาของมาลงไว้นะคะ ที่คุณแม่ยกขายถูกนะเขาบอกว่าเขาจะมาเอาตังค์คุณแม่ก็บอกของยังขายไม่ได้เมื่อคืนก็เลยเอามา ลดหมดเลยนะคะ350ราคาต่ำกว่าต้นทุน น้องวันนี้จ่ายเงินให้น้องไป60,000 กว่าบาทนะคะ69,000แต่คุณแม่สะสมเงินได้แค่68,000นะ ก็ติดหนี้น้องไว้1,000 บาทนะยังไม่ได้ให้น้องหมดนะ ของก็ เอามาขายเลราคาต่ำกว่าต้นทุนเพราะน้องบอกอยากได้เงินมากเท่าไหร่ก็ขายแม่เท่าไหร่ก็ขายนะ ก็ได้ขายให้น้องไป แล้ววันนี้คุณแม่ก็จะกำลังจะโพ้งนะ เป็นทั้ง ผอ.เป็นทั้งพานโรงนะเป็นทั้งเป็นทุกอย่างนะคุณพ่อนอนแล้ววันนี้คุณแม่ช่วงที่ ตอนนี้รอข้าวสุกนะ รอข้าวหุงสุกว่าจะทำข้าวต้มให้ด็อกนะ มีหมาคุณพ่ออยู่7 ตัวไม่ได้ทำนานแล้ว ข้าวสารหักๆเนาะเอาข้าวสารหักมาทำข้าวต้มให้หมาเนาะ มีหมาอยู่7 ตัวตอนนี้ค่ะมี7 ตัว ก็ข้าวหมดวันนี้เพิ่งไปซื้อกับคุณพ่อมาเพิ่งไปซื้อข้าวหักกับคุณพ่อมา เนี่ยไปซื้อข้าวหักกับคุณพ่อมาก็เลย มาทำข้าวต้มให้หมาไม่ได้ทำหลายวันแล้วล่ะเหนื่อย ก็ เดี๋ยวจะโพงนะโพงได้กี่เจ้าก็เอายังไงต้องส่งให้หมดพรุ่งนี้ ส่งให้หมดก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ต้องจัดให้หมดเลยจัดไม่เสร็จ พรุ่งนี้มาจัดต่อแต่เช้าเลยนะแล้วก็ส่งให้หมดเลยนะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะ คุณแม่ยกผ้า2-3 ผืนนะเพื่อให้ท่านได้ ชมแล้วก็ได้เอฟกันนะคะโอ้โหสวย สวยมากนะสวยจริงๆนะ สวยมากสวยจริงๆเลยนะคะ สวยมากสวยจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ สวยมากสวยจริงๆสวยมากๆสองผืนจริงๆแล้วน้องอ้อยเนาะเพิ่น เอฟไว้ แต่ที่นี่น้องจะตัดชุดคุณแม่ก็เลยแนะนำน้องว่าตัดชุดแบบนี้ไม่โอเค ถ้าตัดไม่ต้องตัดจิตรดาหรือตัดกางเกงอะไรน้องอยากตัดแบบใส่สบายก็เลยเปลี่ยนน้องมาเอาไหมดักแด้นิ่มๆค่ะน้องก็ทำบัญชีให้หมดเลยได้เอามายกมันสวยเนาะค่ะมันสวยค่ะสวยมากเลยมีสองผืนนะ ก็ลายนี้สวยสวยโดดเด่นนะเป็นกระตุยแท้ๆเลยแล้วถูกที่สุด590 บาท นะขายให้น้อง590คุณแม่ก็เอามายก590เหมือนเดิม มันสวยจริงๆสวยมากนะสวยมาก FC ท่านใดยังไม่ได้กระตุย F เลยนะคะเยอะมากสวยมากค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผืน ผืนนี้แม่ไม่มั่นใจเหมือนกับ FC เคย F ไปแล้วแต่ว่าติดต่อแม่หน่อยถ้าใคร F แล้วก็ติดต่อมาหน่อยนะคุณแม่เห็นมันกองอยู่ฝั่งนู้นน่าจะมีคน F หรือยังไม่มีคน F คุณแม่ก็ไม่รู้งงๆ ถ้าท่านใดโอนเงินให้คุณแม่แล้วยังไม่เห็นคุณแม่ตอบกลับช่วยทักคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่า พูดเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้ละ พูดเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้แล้วอันนี้ผีเสื้อน้อยนะคะ590สวยมากสวยจริงๆสวยจริงๆนะอยากเก็บสะสมมาเยอะๆเลยนะสวยมากๆเลยนะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีที่คุณแม่ยกเนี่ยมีสองผืนนะคะ มีสองผืนหมดเลย อันนี้ก็มีสองผืนค่ะ ลายมงกุฎเพชรนะคะเป็นกระตุยแท้ๆดอกฝ้ายสีน้ำตาลเนาะค่ะฝ้ายตุยนะคะเรียกฝ้ายตุยแล้วก็ มาย้อมคลามนะคะ ลายพุ่งนี่ไม่ได้ย้อมนะคะดีดฝ้ายแท้ๆเลยแต่ไอ้ที่ย้อมก็คือตัวเข้มๆนี้นะคะ ตัวเข้มๆลายดอกเกตมณีค่ะเหลือผืนเดียว ลายดอกเกตมณีเหลือผืนเดียวสวยมากท่านใด F ดูใกล้ๆนี่เป็นดอกเกตมณีดูไกลๆเป็นบันไดสวรรค์เห็นไหมคะ ดูไกลๆเป็นรูปบันไดสวรรค์นะโอ้โหสามมิติสวยมาก สามมิติสวยมากท่านใดยังไม่ได้ F เลยนะคะมีผ้าสิ้นกระตุยเยอะมากยังไม่ได้ยกเยอะเลยนะ ยังไม่ได้ยกเยอะเลยนะคุณแม่ยกแบบ สองสามผืนก็จะพวงผ้าแล้ว นี่ค่ะสวยงาม ของจริงนี่สวยมากๆเลยนะ สองผืนค่ะนี่สองผืน สองผืนนะคะสองผืน สองผืนค่ะ นี่ค่ะสวยมาก กระตุย แบบ โอ้โหแบบ ทำได้ยังไงนะคะ ทำได้ยังไงทอได้ยังไงมันสวยมากแล้วขายได้ยังไงถูกมากขายได้ยังไงถูกมากๆเลยนะ ขายได้ยังไงนะทำได้ยังไงสวยมากเอ๊ะนะพระอะไรใครนะ ของพี่หมายแก้ไขให้ป้าหมายแก้ไข แก้ไขอะไร นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นาคไต่เครือนะคะสะเก็ดธรรมนะ ใจแกนกลางนะคะ เป็นกระตุยแท้ๆเลยค่ะ สวยมากเลยนะ สวยมากเลยนะ สวยมากๆเลยนะ เนี่ยสวยมากๆเลยนะ เนี่ย สวยจริงๆ ยกแค่นี้พอนะคะ พอหอมปากหอมคอ ยกแค่นี้พอหอมปากหอมคอ เนี่ยสวยๆท่านใดจะ FF มาได้เลยนะคะ ดูใกล้ๆนะ เป็นดอกเกรดมณีดูใกล้ๆเป็นบันไดสวรรค์ค่ะ ตอนนี้ คุณแม่ก็จับโพงผ้านี่รหัสอะไรเนาะ เห็นท่านไม่ได้โอนมาคุณแม่ก็เอาไว้ว่าจะไปขายแล้วท่านโอนมาแล้ว โพงแพ็คให้ท่านก่อนเนาะ คุณแม่เป็นได้ทุกอย่างทุกอย่างนะเป็นได้ทุกอย่าง เอาทุกผืนคุณแม่จะโพงริมหมดเลยนะคะ เวลาท่านเก็บไว้จะได้ไม่ลุ่ย แต่ก่อนน้องเผือกอยู่ด้วยนะคะน้องเผือกก็จะเป็นคนโพงให้แม่เนาะ น้องเผือกก็จะเป็นคนโพงให้แม่ค่ะ ตอนนี้น้องเผือกไม่อยู่นะคะคุณแม่ก็ทั้งโพงเอง ทั้งแพ็คเอง หมดเลยนะคะทำเองหมดเลยนะ อันนี้ของน้องรหัส133นะคะ ถูก2 เม็ด 2 เม็ดเกือบ40คุณแม่ขาย350นะคะ ขายให้ถูกๆนะเอาเงินช่วยชาวบ้านนะ นี่ของน้องละมุนนะคะ สวยๆนะคะ ของน้องละมุนเอฟนะคะ สวยมาก ซิ่นทุกผืนคุณแม่ต้องโพงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะส่ง โพงแพ็คให้เรียบร้อยค่ะ ก็แพ็คเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะนอนดึกเหมือนเดิม ท่านใดที่โอนเงินคุณแม่แล้วคุณแม่แพ็คให้เสร็จคืนนี้เลยนะ ท่านใดที่เอฟสินค้าแล้วยังไม่ได้โอนนะคะ โอนให้คุณแม่ด้วยนะคะ จะได้ส่งพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่สวยก็ยังไม่ได้นอนนะคะ ก็จะเย็บไปเรื่อยๆนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้กราบขอบคุณแล้วก็กราบสวัสดีค่ะ FC ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ